มหาวิทยาลัยสยามจัดการแข่งขันการประกวดเต้น Cover Dance ประจำปี 2558 ซึ่งทางมหาวิทยาลัยสยามเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา ที่ชื่นชอบและรักในการเต้น ส่งทีมเข้ามาประกวดในครั้งนี้ เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราทีม DP Go Cover GOT7 ก็วันนี้นะครับเหตุผลที่เรามาแข่งงานนี้จริงๆแล้วงานนี้จัดมาทั้งหมด 4 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าพวกเราลงแข่งขันตั้งแต่เรา cover 2PM นะครับ จนมาถึงครั้งนี้เป็น cover GOT7 นะครับ เราแข่งมาตั้งแต่ปีที่ 1 แล้วเราก็ได้แชมป์2สมัยติดกัน ก็เลยอยากมารักษาแชมป์อีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราชิทาร่า cover LA ค่ะ ก็ในรอบนี้นะคะ พวกเราเลือกมา 3 เพลงค่ะ มีเพลง Mini Skirt แล้วก็Elvis แล้วก็ Like a Cat ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวงคารีบอยครับ cover AOA ครับ
ทำไมถึงเลือกมาแข่งที่เวทีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะดีกว่านะครับ ช่วงจังหวะที่เรากำลังฝึกฝนอยู่แล้วพอดีว่าเวทีนี้นะครับเป็นเปิดโอกาสพอดีนะครับ เราก็เลยโอเคเอาเวทีนี้แหละที่เราจะเดบิวต์กันนะครับผม
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมของมหาวิทยาลัยสยาม ที่เปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนที่รักในการเต้น ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นอกจากนี้การเต้นก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วยค่ะ